นี่มันก็นานมากแล้วที่กูไม่ได้จับเกมผีเนี่ย และในที่สุดกูก็กลับมาจับอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน สมองกูแทบไม่ได้แตะเรื่องผีเลยว่ะกูว่ากูจะไม่กลัวนะ วันนี้กูก็พามึงอยู่เกมเชียนี่สุดยอดเกมผีอีกหนึ่งเกมที่กูไปเจอใน Play Store และจากที่กูลองอ่านคอมเมนต์ดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไปในแง่บวกอย่างมากเลยนะ เขาบอกว่าภาพสวยมาก ผีมีเยอะมากแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมาย ใครที่ดูมาถึงจุดๆนี้แล้ว อย่าเพิ่งปิดคลิปผีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่มึงคิดหรอกเชื่อกูพอมึงดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บมึงดูตอนกลางคืนหรือมึงดูตอนเช้ามันคงไม่มีตัวห่าอะไรโผล่มาจากใต้หลังคาหรือใต้เตียงมึงหรอกไอ้สัตว์แล้วทำไมขอบมันดำอย่างงี้วะเนี่ยเย้ยนั่นมันอะไรเนี่ยผีเหรอโอ้โห ผีตำรวจเอ้าแล้วขอบจอกูก็เต็มเออดีเว้ยโหนั่นผีอย่างงั้นเหรอโหโอ้โหโอ้โหเปิดมาให้กูเจอผีอย่างงี้เลยเหรอเนี่ยมันใช่เรื่องปะเนี่ยหายแล้วมันวิ่งไวกว่ากูถังขยะถังขยะหลบได้ มันยิงกูตายหาคาถังขยะเลยสัตว์ไม่ต้องเอาไปทิ้งเลยกูตายหาคา กูจำได้ว่ากูตายแล้วไม่ใช่เหรอเชี่ยมิติหลุมดำชิบหายกูไม่อยู่เลยไอ้เชี่ยโอ้ขวดน้ำจริงๆเหรอเนี่ยใหญ่กว่าขากูอีกสัตว์เชียเพลิงไม่ได้ต้องหาอะไรมาทุบเชียแล้วเกมมันต้องเล่นยังไงเนี่ยโอ้โหไอ้เชี่ยดำคือลือเลยสัตว์อันนี้นั่งย่อย่อนั่งได้อันนี้หลบเข้าถังขยะอ้ายเหี้ยเท่านี้มึงก็ไม่เห็นกูแล้วกูโผล่หน้าออกไปดูได้ปะเนี่ยโอ้ไปนู่นแล้วเป็นผีตำรวจที่กระจอกซะจริงๆเลยชิบหายละโอเคกูพูดเล่นเจียอย่าบอกนะผี AI ในเกมนี้มันฉลาดอะอย่างนี้ไม่หนุกเลยนะถ้าผีมันฉลาดแล้วก็ความบรรลัยก็คือเราไปทางไหนมันก็ตามเราเจออยู่ดีการหลบไปแม่งก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยนั่นไงไอสัตว์แล้วกูจะหลุดมันยังไงวะเนี่ยอยู่เลยเฮียกูไปเลยไอสัตว์มันต้องหลุดเอ้า โอ้ยเฮียยังตามมาอยู่เนี่ยไปยังไม่เฮีย เฮียหวาดกลัวรู้สึกหวาดกลัวจังเลยโอ้ my god ขยะเยอะกว่าที่กูคิดเยอะเลยเนี่ย ไม่มีโอเคปลอดภัยสบายใจหายห่วงเดินหาของก่อนละกัน เอ้าเฮียปะละนี่อะไรเนี่ยกูต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ยไม่น่าจะต้องเซ็นเซอร์หรอกมั้งไม่เป็นไรหรอกชิบหายแล้วแล้วมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่แถวนี้วะเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนไม่มาหรอกมั้งหลบไปในถังขยะเลยนะเว้ยอู้การหลบของถังขยะนี่แม่งห่วยแตกชะมัดเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ยโหไม่ยอมไปไหนซะด้วยเหมือนมันเก็บอะไรไว้ในตัวด้วยเว้ยฮึบอาจจะเอ๋อาจจะเอ๋ตัวเองฮึบมุดโผล่มุดโผล่มุดโผล่โผล่มันไม่เห็นกูอะถังขยะนี่มันช่างหอมกลุ่นซะเหลือเกินสัตว์เอ้ยกูไม่ได้เล่นเกมผีนานจัดรู้สึกกลัวจังเลยแล้วมันหายไปไหนแล้ววะล่ะสมแล้วที่เป็นผีจริงๆเฮ้ยนายงั้นขอกุญแจหน่อยสิต้องทำอะไรสักอย่างให้ไฟมันหยุดก่อนเหรอเปิดกล่อง โอ้ต้องหากุญแจมาเปิดอีกโอ้ยอะไรมันนักหนาวะเนี่ยโอ้ยกูไม่ได้เล่นเกมผีนานพอกูกลับมาเล่นมันก็มีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยกูเกลียดเหลือเกินเกมแนวไขปริศนาเนี่ยเฮียผีไปนู่นละทำไมกูต้องเจอผีตำรวจด้วยวะเนี่ยแล้วนี่มันอะไรเนี่ยเงินเงินอีกแล้วโอเคห้องนี้น่าจะปลอดภัยแหละไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งมีถังขยะให้หลบด้วยไม่น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ไมโครเวฟต้องหาอะไรมามั่งวะเนี่ยคือของมันเยอะมากอะและไอ้ผีเวรนั่นแม่งก็เหมือนจะรู้ด้วยว่ากูอยู่ตรงไหนอะเอาประตูเข้าได้เหรอเนี่ยโอ้เนี่ยจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้น้ำตรงนั้นดับก็ได้มีถังขยะให้กูหลบอีกอะถังขยะอะไรมันเยอะจังเลยวะเนี่ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยมันเอาจากขยะมันเยอะจังวะกูเปิดไม่ได้โอ้โหเกมอะไรวะเนี่ยกูนี่กูเอาเกมอะไรมาเล่นวะเนี่ยแล้วทางนี้มันไปไหนเนี่ย ห้องปริศนาเปิดไม่ได้โคตรเหี้ยกูไม่รู้วิธีเปิดอันนี้ด้วยซ้ำเนี่ยมันก็น่าจะ เหี้ยอะไรเนี่ยแล้วมันหายไปไหนของมันวะเนี่ยผีตำรวจนางสางนางไม้อะไรก็ได้โผล่มาให้กูเห็นดิมันหายไปไหนเนี่ยผีหายไปไหนวะเอาผีหายไอ้สัตว์เฮ้ยนี่มันน่ากลัวด้วยถ้าผีไม่มีเนี่ยไม่มีผีอะแล้วมึงลงมาได้ไงวะทั้งที่แม่งล็อกอยู่เนี่ยไม่แล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อุ้ยไอสัตว์ไม่น่าเรียกเลยชิบหายโอ้ยใจเย็นดิวะเฮ้ยมีอะไรให้กูหลบไหมมีอะไรให้กูหลบไหมเอานี่ไงหายตัวโอ้ยเงินเก็บเงินมาเก็บ ไม่ได้ไอสัตว์เอื้อมมือไม่ถึงมือสั้นเกินมันไม่น่าจะเข้ามาในนี้หรอกมั้งมีปรับภาพด้วยเฮีย low medium high epic กูปรับ low เป็นไงเนี่ย ขาวชิบหาย โอ้ยโอ้โหดักหน้าประตูอย่างนี้ตายดีรอเฮียอะไรโอ้ยกูสิ้นหวังจริงๆเลยไปหาอะไรมาจากไหนวะเนี่ยฮะแค่กูยืนอยู่กูมันกูก็ปวดหัวจะตายหาอยู่แล้วแล้วกูต้องมาหาของอีก หามาอะไรของมาจากไหนวะไอ้เวรเอ้ยอะไรมันดับไฟได้บ้างวะคือกูรู้แหละมันที่ดับไฟก็คือไอ้ที่ดับเพลิงนั่นแหละแต่คือกูเปิดไม่ได้ไงแล้วกูจะเอามาจากไหนเนี่ยเกมหานี่ก็น่าจะเป็นเกมเก่าด้วยแล้วกูไม่รู้สภาพด้วยโอ้เชี่ยเอ้ยมึงอีกแล้วไอ้สัตว์วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วหากูไม่เจอหรอกหายตัวตอนนี้ก็หากูไม่เจอแล้วแล้วพอกูซ่อนในถังขยะมันไม่เห็นกูหรือไงวะโอ้ว่าไงไม่เห็นกูเลยสินี่กูออกโชว์ด้วยไอ้เหี้ยกูวิ่งไล่สัตว์นี่มึงเป็นเกิดมาเป็นผีได้ไงวะฮะถ้ามึงจะวิ่งช้ากว่ากูขนาดนี้เนี่ยความน่ากลัวหายไปไหนหมดเนี่ยนี่กูเล่นเกมผีหรือวิ่งไล่จับวะเนี่ย เอา เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ย นี่อาจจะเป็นจุดขายก็ได้นะจุดขายเหี้ยแล้วปิดประตูก่อนไอ้สัตว์ยังไงผีมันก็เปิดประตูไม่เป็นอยู่แล้วเกมแนวเนี้ยถ้ามันไม่เปิดประตูมันก็ทะลุประตูเข้ามาเลยอะดูจากสภาพแล้วมีอะไรอยู่ข้างนอกวะเนี่ยกูกลัวแม่งดักอยู่ข้างนอกชิบหายเลยไอ้ผีห่านี่แม่งเหมือนรู้ไอ้เหี้ยฮึบส่องซ้ายส่องขวาวิ่งออกไปวายเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เหี้ยของมึงเนี่ยไอ้สัตว์อยู่ๆแม่งเหมือนจะวิ่งใส่แล้วกูก็หยุดวิ่งเนี่ยนะเราก็เดินกลับหนีกูด้วยโอ้ดีกูหาของทุกสิ่งทุกอย่างที่กูคิดว่ามันน่าจะช่วยกูได้แล้วเนี่ย แม่งก็ทำหาอะไรไม่ได้สักอย่างหรือเกมนี้มาสร้างมาให้ไม่ให้กูเดินเล่นเฉยๆวะไอ้เหี้ยนึกเสียว่านึกว่ามันต้องทำอะไรได้สักอย่างสิว่าผีก็ไล่อันนี้ก็ไล่กูอันนั้นก็ไล่กูเงินก็ให้อันนี้ก็ให้ของที่กูต้องการก็ไม่มีหรือเปิดจากตู้ล็อกเกอร์พวกนี้มันอาจจะ drop ให้ก็ได้นะ โอ้โหแต่ละอย่างมึงเป็นไรกับกุญแจเนี่ยโอ้ยผีมาอีกไอสัตว์ไม่เห็นกูแล้วใช้วิชาพรางตัวแล้วที่หายตัวหายตัวหายตัวไปแล้วแล้วมันก็จะดักหน้าประตูกูไปที่เดิม
โอ้ยเฮียทอยผีในเกมนี่มันต่อถึงขนาดนี้เนี่ย
คือแม่งไม่ได้น่ากลัวเลยเว้ยแต่แค่แม่งน่ารำคาญไอสัตว์ช่างแม่งไอ้เหี้ยมึงมาใส่กูเลยมาไม่ไอ้เหี้ยบีบคอเว้ยกูช่างแม่งกูเห็นฉากจบดีๆไม่ได้กูเห็นฉากจบที่กูตายหานี่แหละง่ายสุดแล้วและนี่คือเวลาสุดท้ายของกูโอเคมาขอเห็นฉากจบแบบ epic epic หน่อยสิอู้ว้านี่กูโดนยิงกี่นัดแล้ววะเนี่ยประเด็นคือกูโดนยิงไป 5-6 นัดแล้วกูไม่เป็นไรด้วย <gasps> นี่ไงฉากจบดีๆชิบหายแล้วมึงพากูเข้ามาในห้องน้ำทำไมเนี่ยควักปืนกูแล้วก็ยิงกูเหมือนเดิมฆ่าหมกซ่วมไอสัตว์อ่ะก่อนที่กูจะจบคลิปขอดูผีสักตัวดิว่าผีตัวนี้มีความแข็งแกร่งและวิ่งเร็วมากไอสัตว์หน้าอย่างนี้คุ้นๆนะชุดอย่างนี้ด้วย Mister X โอ้เชี่ยหน้าทำไมมีเขาด้วยไอสัตว์รอบที่แล้วกูเจอผีตำรวจรอบนี้กูเจอฆาตกรเนี่ยนะฆาตกรโอ้โหวิ่งท่ามาจ็อกกิ้งซะด้วยกูอยากจะรู้จริงๆแล้วว่ามึงทำอะไรได้เนี่ยอ๋อเฮียมีการอ้อมกูอ้อมกูอ่ะอ้อมกูกูก็อ้อมกลับดิวะรอเฮียอะไรล่ะนี่ไอสัตว์จุกจุกสุดเมามันเกมสุดสมจริงผีสุด overpower โอ้โห หน้ามึงคล้ายๆจอห์นวิกเหมือนกันนะเนี่ย ถือไม้เป็นบอลไล่ทุบกูเหรอ มันกูนึกว่าจะดีสอมาจิ้มกูซะอีก เกมผีสุดสมจริงจำไว้เว้ยเขาโฆษณากับคอมเมนต์ไว้เยอะแยะมากมายว่าเกมนี้สมจริงสุดๆ โดยเฉพาะผีเว้ย แล้วก็แสงเงาที่สวยงามออร่าสว่างจ้า เหี้ยทางตัน อ้าว และนี่ก็คือจุดจบของกู อู้ยังไงก็ตามกูอยากเห็นฉากจบไอ้หานี่มากกว่า เข้ามาเลย ฟาดกูเลย ฟาดมึงจนกว่ามึงจะพอใจเลย อู้ฟาดกูมาอีกไอ้สัตว์ กูไม่ตายง่ายๆหรอก แล้วก็ข้อเสียตัวเบิ่มๆที่ถ้าใครอยากจะเล่นเกมเชี่ยนี้นะ กูแนะนำอย่างแรกเลยนะ ปิดเน็ตเถอะ โฆษณาโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย กูตายหนึ่งรอบโฆษณางอกมาเลยหนึ่งที อู้ไหนขอดูฉากจบสุด epic หน่อยดิ ย่องมาแล้วไอ้เชี่ยย่องมาแล้ว ย่องมา แล้วก็ทุบกูยังนิ่งอยู่เลยโอ้มีแรงแค่นี้เองเหรอ มึงทุบได้แค่นี้เองเหรอ ทุบไปแรงกว่า และนั่นก็คือทั้งหมดของเกมเวนี่ ซึ่งถามว่าสนุกไหม ถามว่าน่ากลัวไหม ถามว่าตื่นเต้นขนาดไหน ถามว่าภาพสวยขนาดไหน กูพูดได้เต็มคำเลยนะ อย่างที่โฆษณากับคอมเมนต์บอกเลย แม่งเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี เอารางวัลออสการ์ไปเลยปีหนึ่ง20 แชมป์30 สมัย แล้วก็ตัวละครที่สุดสมจริงอีกมากมายเยอะแยะมากมายที่มึงจะเก็บตังค์เล่นมึงก็เล่นไปเหอะชิบหาย แล้วกูก็บอกมึงไว้อย่างชัดเจนแล้วนะ ปิดเน็ตถ้าจะเล่นเกมนี้ แล้วก็บอกกูด้วยว่าฉากจบอะแม่งดีขนาดไหน ถ้ามันไม่ดีเท่าฉากตายนะกูจะ เฮ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงว่าช่างแม่งแต่จบ